ต้อนรับเข้าสู่ช่วง สาม ของรายการตีฆ้อง ร้องข่าวช่วงนี้จะไปดูภารกิจของพี่ฮีโร่กันครับ
ค่ะ ไปดูภารกิจหลักๆของพี่ฮีโร่กันก่อนแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะแต่ว่า
โอ้เยอะเลยแหละ จับงูเนี่ยเยอะเลยแหละ
ยังยังยังก่อนจะพาจับงูไปดูเรื่องของเหตุเพลิงไหม้กันก่อนเกิดขึ้นต่อเนื่องเหมือนกันนะคะไปกันที่ดับเพลิงบางชันค่ะระงับเหตุเพลิงไหม้นะคะจุดนี้เป็นบ้านพักคนงานค่ะภายในสโมสรหมู่บ้านสุภาลัยนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่เลขที่
อ๋อ ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดทับเก้า หมู่ที่ สิบแปด ซอยคุ้มเกล้าสิบสี่ค่ะตรงข้ามกับซอยคุ้มเกล้าสิบสี่นะคะที่เขตมีนบุรีค่ะจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นอาคารคอนกรีตชั้นเดียวแบ่งเป็นห้องพักพนักงานสโมสรของหมู่บ้านและต้นเพลิงเนี่ยไปเกิดขึ้นภายในห้องพักพนักงานค่ะเพลิงลุกไหม้ปลั๊กไฟคุณลามไปหม้อหุงข้าวแล้วก็ลุกลามไปที่ประตูพื้นที่ความเสียหายเนี่ยประมาณสี่ตารางเมตรด้วยกันโชคดีว่าประชาชนใช้น้ำทำการดับเพลิงจนสงบแล้วก็รถดับเพลิงมาถึงที่เกิดเหตุนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานบอกว่าสาเหตุของเพลิงไหม้เนี่ยน่าจะเกิดจากเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กไฟต่อพ่วงนั่นเองโชคดีว่าที่เกิดเหตุนั้นไม่มีคนงานประชาชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะคะอย่างที่บอกปลั๊กไฟในบ้านเนี่ยแหละคุณพ่วงต่อหลายจุดหลายอย่างอุปกรณ์หลายๆอย่างแล้วเราใช้พร้อมกันเยอะๆบางทีมันช็อตอืมมันเกิดไฟฟ้าเออมันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นได้นะคะดังนั้นก็ตรวจสอบนิดนึงแล้วกัน
อืม ใช่ มันช็อต ถูกต้องใช่มันช็อตได้ครับผม ถูกต้องนะครับ
อืม
ไปต่อกันที่พี่ๆฮีโร่ที่เดียวกันเลยครับ ดับเพลิงบางชัน
ค่ะ
เมื่อกี้ไประงับเหตุเพลิงไหม้ในบ้าน คราวนี้ก็ไปในบริษัทกันบ้าง
อืม ค่ะ
โอ้เรียกว่างานงานชุกเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
ไประงับเหตุเพลิงไหม้นะฮะที่บริษัทธรรมนิมิตและธุรกิจนะครับ อยู่ที่นวลจันทร์ซอยเก้านะครับ เขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครครับ เป็นกิจการสำนักงานทนายความและกฎหมายครับ ทาวน์เฮาส์สองชั้นนะฮะ ต้นเพลิงเกิดที่ชั้นบนนะครับ เพลิงลุกไหม้เสียหาย แผงควบคุมไฟฟ้านะครับ พื้นที่เพลิงไหม้น้อยมากครับ ศูนย์จุดห้า ตารางเมตรนะครับ ไม่มีใครบาดเจ็บ ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ เบื้องต้นคาดว่าไฟฟ้าลัดวงจรที่แผงควบคุมตรงนี้ก็คือเลยไหม้แล้วก็เนี่ยแหละครับ ดำปิดปีเลย พี่ๆฮีโร่ดับเพลิงบางชันก็ไปจัดการเป็นที่เรียบร้อย
อืม
เรียกว่าจากบริเวณซอยคุ้มเกล้าสิบสี่ มาต่อที่นวลจันทร์เลยนะฮะ
ค่ะเห็นไหมเกิดขึ้นอีกแล้วไฟฟ้าลัดวงจรนะ
งานชุกงานชุกงานชุกจริง
อ่ะไปดูภารกิจลองๆมาอีกแล้วเหมือนกันค่ะเรื่องของการจับงูนะคะก็มาเยือนกันเป็นประจำโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนแบบนี้พี่ๆดับเพลิงยานนาวาค่ะพี่ฮีโร่ไปช่วยเหลือประชาชนจับงูเหลือมคนตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ
อืม โอ้ ทำไมอ่ะ
ลองดูลองดูเจ้าหน้าที่พี่ๆฮีโร่กี่คนคะในการนำน้องเหลือมเขาเนี่ยโอ้โห
หนึ่ง สี่คนอ่ะ ตอนนี้เห็นแล้วอ่ะ
เออโอ้โหไม่อยากจะบอกตัวนี้เนี่ย
เอาไม่ต้องบอก
อ่ะไม่บอกอ๋อไม่ได้คุณผู้ชมอยากรู้
เออ อ๋อไม่อยากรู้
ตัวนี้เนี่ยอ๋อไม่อยากดิฉันอยากบอกอะตัวนี้เนี่ยยาวประมาณสี่เมตรค่ะ
อ๋อ บอกเถอะบอกเถอะ เยี่ยมเลย
นะถึงกับอึ้งใช่ไหมหรือว่าแบบ
นะ สี่คนนะ
เออ ยาวมากมีการร้องขอเข้ามาผ่านสายด่วนหนึ่งเก้าเก้านะคะบอกว่าบ้านเลขที่หนึ่งสองห้าศูนย์ซอยเจริญกรุงหนึ่งศูนย์เจ็ดแยกสามค่ะที่เขตบางคอแหลมมีน้องเหลือมมาเยือนค่ะตัวนี้เนี่ยสี่เมตรนะ โอ้ ตัวยาวจริงๆดังนั้นอย่างที่บอกนะคะถ้าเกิดว่าเจองูแบบนี้กลิ้งกลางหาพี่ฮีโร่เลยค่ะ
ครับผม
ช่วยได้นะ
โอ้โหยาวมากจริงไปต่อที่ดับเพลิงย่อยประเวศในการจับตัวเงินตัวทองครับ
อืม ค่ะ
พี่ฮีโร่ดับเพลิงย่อยประเวศนะช่วยกันจับนะครับตัวเงินตัวทองความยาวเมตรหนึ่งนะครับมีการร้องขอทางสายด่วนหนึ่งเก้าเก้าที่บริเวณบ้านเลขที่สามสิบเก้าซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับซอยสามสิบถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าแขวงดอกไม้นะเขตประเวศกรุงเทพมหานครครับอันนี้เขาชอบที่สูงใช่ไหมคือเขาปีน ไม่รู้ว่ากำลังจะเข้าบ้านหรือว่ากำลังจะออกจากบ้านแต่ตอนนี้ปีนอยู่อยู่ข้างบน
เออ ไม่หรือว่าเออกำลังจะบอกว่าฝนตกไงน้ำท่วมหนีน้ำหรือเปล่าเออหนีความชื้นออกมาอยู่บนระเบียงบ้านแบบนี้นะ
อาบแดดอาบแดดอยู่อาบแดด ชื้นชื้น ก็จับเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ
ใช่ อ่ะไปดูกันอีกหนึ่งภารกิจค่ะพี่ๆฮีโร่ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะแล้วก็ต้นไม้ใหญ่บางทีก็หักโค่นลงมาได้เหมือนกันมีการไปทำการดับเพลิงแล้วก็เคลื่อนย้ายต้นไม้ค่ะพี่ๆฮีโร่ดับเพลิงทุ่งครุนะคะไปเคลื่อนย้ายประชาเอ่อช่วยเหลือประชาชนตัดเคลื่อนย้ายต้นมะม่วงคุณนี่จุดนี้นะคะ
อืม ครับ มีลูกไหมอ่ะอยากกิน
พี่ก็คงเก็บไปกินหมดแล้วแหละดูทรงนะเออจุดนี้เนี่ยอยู่ที่บ้านเลขที่สองที่ซอยประชาอุทิศสองค่ะคือต้นไม้เนี่ยไปล้มนะแล้วก็ล้มทับรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางของต้นไม้ต้นนี้ประมาณยี่สิบห้าเซนด้วยกันค่ะดังนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ๆฮีโร่นะคะในการที่จะมาเคลื่อนย้ายต้นไม้ที่ล้มเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ภายในบ้านรวมถึงริมถนนเองบางทีถ้าเกิดว่ามันมาล้มทับรถยนต์เนี่ยก็เกิดอันตรายได้
เหรอ นี่ไง หลังคาบุบครับผมอย่างน้อยแน่นอน
ใช่
ใช่
นะเอออันตรายค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าหน้าฝนถ้าเกิดว่าบ้านใครมีปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไปดำเนินการตัดเล็กน้อยไหมตัดแต่งกิ่งไม้เออภายในบ้าน
นั่นคือบ้านคุณใช่ไหม อ๋ออยากไปบ้านตอยจังเลยไม่เคยไป
อืม เออไม่ต้องไปอ่ะดีละอ่ะ
โอเคครับผม ป่ะเราไปดูสรุปเหตุเมื่อวันที่ผ่านมานะฮะจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
ค่ะ เกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างนะคะมาดูค่ะเหตุเพลิงไหม้อาคารแล้วก็สิ่งของภายในอาคารนะคะหนึ่งรายด้วยกันค่ะเพลิงไหม้ยานพาหนะอีกหนึ่งรายนะคะเพลิงไหม้หญ้าและขยะอีกหนึ่งรายไฟฟ้าลัดวงจรสี่รายค่ะมีวาตภัยด้วยหนึ่งรายด้วยกันนะคะนอกจากนี้เหตุสาธารณภัยอื่นๆจับงูคุณหนึ่งร้อยสิบหกรายจับตัวเงินตัวทองฮะ
ผมบอกเลย เดือนนี้ไม่ต่ำกว่า สองพัน
ใช่เมื่อวานนี้จัดกับพี่พิมพ์ร้อยกว่ารายเหมือนกัน
เมื่อวานผมกับพี่ลูกน้ำ
เอาเหรอเออวันก่อนวันก่อนลืมลืมวันก่อนก็ร้อยรายเหมือนกันนะคะจับตัวเงินตัวทองค่ะยี่สิบเก้ารายกำจัดรังต่อสี่รายค่ะกำจัดรังผึ้งหนึ่งรายช่วยน้องแมวอีกสิบรายค่ะช่วยน้องหมาอีกสี่รายช่วยสัตว์อื่นๆอีกสี่รายด้วยกันค่ะ
เออ พูดผิดนะ
เออ
เดือนนี้งูจะไม่ต่ำกว่า
ฮะ
สามพัน ราย
ถ้ารวมกันทั้งเดือนใช่ไหมเออจริงๆ
วันละร้อยสามสิบวันไม่ต่ำกว่า สามพันแน่นอน
ค่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากวันหลังคุณไปช่วยพี่ฮีโร่สิ
ไม่เอา
อ้าวทำไมอ่ะโอ้อย่าไปกลัว
กลัว กลัวจับกิน อาหารป่าแซ่บเชียร์
ค่ะ
ล้อเล่นนะครับ ช่วงนี้จะไปดูสกู๊ปเศรษฐกิจนะครับ ตลาดสดนะครับ วันนี้น้องแพรโปรดิวเซอร์คนดีคนเดิมนะครับ
ค่ะ
พาไปที่ตลาดที่ใกล้ๆกับนะครับฝั่งธนเลย นั่นคือตลาดบางขุนศรีนะครับ จะเป็นอย่างไรรับชมเลยครับ
ค่ะ สดสด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ลูกแพรคนดีคนเดิมกลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ ในเศรษฐกิจตลาดสดค่ะ วันนี้นะคะ ลูกแพรก็จะขอพาคุณผู้ชมมาตลาดเช้าแล้วก็ตลาดเย็นที่ได้มาตรฐาน สดสะอาดปลอดภัย และที่สำคัญนะคะ อยู่แถวถนนจรัญสนิทวงศ์ย่านฝั่งธนบุรีนี่เองค่ะ นั่นก็คือตลาดบางขุนศรีที่ตั้งอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้านะคะ ตลาดบางขุนศรีแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่ตลาดใหญ่โตมาก เป็นเพียงตลาดขนาดเล็กค่ะ แต่ถ้าพูดถึงสินค้าและความสะอาดหรือว่าการจัดการนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็ไม่แพ้ที่ไหนๆเลยค่ะ สินค้าที่นี่นะคะเขาก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ทั้งของสดของแห้ง โดยเฉพาะอาหารสำเร็จรูปนะคะ ทั้งข้าวราดแกงกับข้าวเป็นถุง หรือว่าใครที่ชอบทานคลีนๆก็จะมีพวกผักลวกกับน้ำพริกที่เขาตำกันสดๆเลยล่ะค่ะ นอกจากสรรพสิ่งที่ว่ามาแล้วนะคะ ใครที่ต้องออกไปทำงานแต่เช้า ก็แวะมาฝากท้องกันที่ตลาดบางขุนศรีแห่งนี้ได้นะคะ เพราะว่าเขามีศูนย์อาหารไว้คอยบริการ ให้ได้นั่งรับประทานอาหารกันอย่างเพลิดเพลินใจเลยค่ะ ก่อนที่คุณจะต้องรีบวิ่งขึ้นรถเมล์ไปทำงานนะคะ นอกจากความหลากหลายของอาหารแล้วเนี่ยยังอร่อยถูกปากด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม แค่พูดเนี่ยก็อยากจะแวะเวียนมาที่นี่กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ การเดินทางเนี่ยเขาก็สะดวกสบายง่ายดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเขามีรถเมล์หลายสายนะคะ ทั้งสาย สี่สิบ สี่สิบสอง ห้าหก ห้าเจ็ด หกแปด แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์เก้า หรือว่า ห้าสองสี่ ค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ เขาผ่านทั้งหมดเลยค่ะ โดยตลาดบางขุนศรีนะคะ เขาจะเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ พ่อค้าแม่ค้าเขาถึงจะเริ่มทยอยเก็บร้านกันนะคะ พี่พีกับพี่มาปังเห็นแล้วเนี่ยก็น่าจะหิวไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมคะ จบรายการเนี่ยก็ลองชวนคุณผู้ชมแวะไปหาอะไรรับประทานกันที่ตลาดบางขุนศรีจรัญสามสิบห้ากันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกแพรคนดีคนเดิมคนนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สดสะอาดได้มาตรฐานและปลอดภัยสำหรับตลาดสดที่บางขุนศรีจะซื้อของไปทำกับข้าวจะซื้อของที่สำเร็จรูปเพื่อจะกินเลยไปกันได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ เออ ใช่ ดีจริงๆ น่าไปนะ ใครอยู่ย่านฝั่งธนไม่ควรพลาดค่ะ
อ่า ถูกต้อง ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าเราจะมาดูกิจกรรมดีๆของเขตมีนบุรีกันนะครับเพื่อพี่น้องชาวมุสลิมด้วยสักครู่เดียวครับ
ค่ะ